สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าวทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ วันที่ 20 นะครับ ลมดีมากครับลมกลางวัน น่าจะดีกันทั้งทั่วประเทศหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าระยองวันนี้ลมดีมากนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา วิ่งว่าวนะครับลมดีๆเอาว่าวขึ้นหน่อย วันนี้เตรียมมา3ตัวนะครับ ครับ ภาพ ลมดีมากครับวันนี้ ทำเลวันนี้ก็ข้างๆศูนย์ราชการจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับพื้นที่ ติดกับสี่แยก นี่ครับตรงนี้เขาเรียกสี่แยกเนินสำลีนะครับ ติดกับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะว่าเสียงรถก็ค่อนข้างจะดัง โอเคครับเป็นติดตามเลยนะครับ ก็เป็นว่าวเก่านะครับไม่ใช่ว่าวใหม่ จบแล้วครับ ลมแรงมากใช้ได้เลย ไปแล้วครับ ละ แต่งตัวนะครับตอนนี้ ดูว่าสองคนขึ้นหรือเปล่า ยากมากครับ ดู ลมมัน เหมือนจะมีก็ไม่มี นี่ครับ ไปได้2ตัว ห้องปล่อยขึ้นยากครับไม่มีคนส่งให้ไม่มีคนปล่อยให้ นี่ครับ ลมมันมาเป็นช่วงนะครับ จังหวะที่เราไปส่งก็เบาแต่ว่าอย่างนี้แรง แต่ว่าจุฬา2ตัวไปแล้วครับ เสียงรถ ดังไปหน่อยไม่ได้เสียงสนู เป็นช่างลั่นนะครับ ตัวนี้ครับใบหวายนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ พอดีมันหยุด ว่างๆลมดีๆก็เลยมาปล่อยว่าวนะครับแล้วก็เราว่าวไปพร้อมเฮ็ดว่าวไปพร้อมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด เซ็ตแล้วติดพัดลมเซ็ตแล้วก็จะมาเทสให้เบิ่งนะครับสำหรับพี่น้อง ชาวว่าวทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องนครินทร์วิ่งว่าวด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ สั่นเตือนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ พอที่นี้แล้วครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม